สร้างโคนิจิวะวันนี้เราก็จะมาสอนตัดต่อคลิปนะคะ ขั้นแรกนะคะ ทุกคนต้องมีแอป CapCut ก่อนนะคะ แอปนี้เลย แล้วก็กดเข้าไปที่แอปเลยนะคะ พอกดเสร็จ ก็กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ โปรเจกต์ใหม่จะอยู่ตรงสีฟ้าๆเนาะทุกคน แล้วก็เลือกรูปภาพเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้นะ แต่ส่วนมากเราจะใช้เป็นรูปภาพ แต่ถ้าใช้วิดีโอมันก็สวยเหมือนกันนะ เลือกรูปภาพก่อนเลย พอเราเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกดไปตรงเพิ่มข้างล่างเลยนะ แล้วก็จะได้เป็นวิดีโอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็กดไปที่การเพิ่มเสียงแล้วก็กดแยกออกนะคะ ก็ไปเลือกเสียงจากวิดีโอนั้นๆใน TikTok ก็ได้นะคะ นี่ก็เลือกเสียงได้เนาะ แล้วก็ไปเลือกเสียงมาแล้วก็กดเพิ่มนะคะ กดวงกลมแล้วก็กดเพิ่มก็จะมีคลิปเสียงออกมานะคะ ให้ทุกคนนะคะกดไปที่เสียง แล้วก็กดจับคู่การตัดนะคะ แล้วก็ตรงเพิ่มบีทเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดตามจังหวะของเพลง ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องไปฟังเพลงกันมาก่อน แล้วก็กดตามจังหวะเพลงเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่เลย กดเพิ่มบีทเนาะ พอเราเนี่ยกดเพิ่มบีทเสร็จก็กดตรงติ๊กถูกข้างล่างเลยเนาะ แต่ถ้าเราเพิ่มบีทเสร็จแล้วเราก็กลับมาฟังได้นะ ถ้ามันตามตรงจังหวะ ตรงตามจังหวะ นั่นแหละ พอเราเนี่ยเพิ่มบีทเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็มาปรับขนาดวิดีโอ เอ้ย ปรับขนาดรูปภาพกันก่อน ไม่ได้ปรับขนาดดิแบบทำให้มันสั้นลงอะ่ะ แล้วทุกคนก็ขยับรูปภาพให้มันตรงกับสีเหลืองๆนะคะ เป็นจุดสีเหลืองๆ เป็นจุดมาร์กสีเหลืองๆข้างล่างตรงเสียงนะคะ ก็ทำให้มันตรงตามจุดสีเหลืองๆเลยนะ มันจะเล็งให้เอง ตามจุดสีเหลืองๆเลยเนาะพอเราเนี่ยทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ขอปิด บทส่งท้ายก่อน ขอปิดบทส่งท้ายก่อน เดี๋ยวมันไม่สวยนะคะ ต่อมานะคะก็มาดูก่อนว่ามันตรงตามจังหวะเพลงหรือเปล่า นี่นะคะ ตอนนี้มันก็ตรงตามจังหวะของเพลงแล้วนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ เนาะ พอมันตรงตามจังหวะของเพลงให้ทุกคนกดไปที่รูปภาพ แล้วก็กดคอมโบนะคะ แล้วก็มาเลือกได้หลายแบบเลยนะคะ เป็นแบบนี้ เราจะใช้เป็นลูกตุ้มนะคะ ลูกตุ้ม1กับลูกตุ้ม2แล้วก็อันอื่นด้วยนี่นะคะ มันก็จะแบบ มีหลายแบบเลย ถ้าทุกคนอยากทำตามเราก็ทำตามได้นะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากทำเป็นแบบของตัวเองก็ไปทำกันได้แบบตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ก็มาเลือกกันได้เลยนะคะ นี่มันมีให้เลือกหลายแบบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าท่านผู้ชมอยากจะเอาอันไหนนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลย งั้นขอตัวเลือกก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ เลือกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนก็กดติ๊กถูกเลย นะคะ นี่แล้วก็มาดูตรงเสียงได้เลยนะ มาดูตรงเพลงได้เลย นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะสวยเนาะ ถ้ามีเสียงลายรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่นะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ถ้ามันไม่สวยทุกคนก็กดตรงขีด1ขีดนะคะ แล้วก็มาเลือกก็ได้นะคะ ส่วนตัวเราจะเอาเป็นแฟลชสีขาวนะคะ เพราะว่าแฟลชสีขาวเนี่ยมันแบบ มันดูตัดไปแล้วมันสวยดีอะไม่รู้อะพูดยังไงอะแบบ ก็มันสวยอะนะ แล้วก็ เลือกแฟลชสีขาวไปเรื่อยๆเนาะ งั้นก็ขอเร่ง speed แป๊บนึงนะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะสวยอะแบบ เหมือนกับเราใช้แม่แบบอยู่เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้แม่แบบเราตัดต่อเองเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จแล้ว หรือว่าถ้าใครยังไม่อยากพอแค่นี้ทุกคนก็มาเพิ่มเอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ก็กดตรงเพิ่มเอฟเฟกต์เลย แล้วก็มาเลือกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ได้นะคะ ของเราจะเอาเป็นหัวใจละกันเพราะว่าหัวใจสวยนะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ งั้นเราขอหาหัวใจก่อน เอาไหนดีเนี่ย มันมีให้เลือกหลายแบบเลย โอเคเราเจอแล้วนะคะ เอาอันนี้ดีกว่าเพราะมันสวยดีอะแบบ นะ แล้วก็มาปรับขนาดของ ปรับระยะเวลาได้นะคะ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เอาประมาณเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ไปเพิ่มเอฟเฟกต์อีกรอบหนึ่ง นะคะ โอเค เอาแบบนี้แหละให้จบเพลงไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนตัดต่อเสร็จแล้ว เห็นไหมล่ะ easy ไหมล่ะคะ เนี่ย นี่เลย เท่านี้เราก็ตัดต่อเสร็จแล้วทุกคน เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ ตัดต่อง่ายๆเอง แค่ไม่กี่นาทีอะนะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยกดส่งออกเลยนะคะ เท่านี้เราก็ได้วิดีโอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย